สวัสดีค่ะ
ครับ
อยู่กับพี่หยก ซุปเปอร์สแตก ผู้ใดหูจักพี่หยกวันนี้หนูจะมาถามพี่หยกว่าหนูจะขอหนึ่งเมนูที่พี่หยกชอบทานพี่ชอบทานอะไรมากที่สุดหนึ่งอย่างที่พี่ชอบกินเลย
หัวใจหมูดิบ มักแห้งกรอบหัวใจหมูดิบๆนะหัวใจมากกินหัวใจ
โอ้
หัวใจ
พี่รู้ไหมว่าเมนูที่พี่บอกหนูนี่คือหนูจะไปกินตาม โอ้โห
ขาแมนหัวใจพูดแซ่บแซ่บกินนะ
หัวใจหมูดิบ
แมน
หัวใจหมูดิบๆนี่นะ
แมน พาออกมาพาออกมามันกรอบ
มันกรอบเหรอ
กรอบมากอร่อยมากหวานเอเละมัน
กินกับ
พาออกมาแล้วมันจะติดเลือดเลือดร้อนไหม
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าแบบ
น้ำจิ้มแจ่วบ้านเฮา
เดี๋ยวบ้านเฮา
เอเละแซ่บแซ่บเอเละ เลียนแบบได้เลย
เอาพี่น้องหัวใจหมู สดๆเมนูเด็ดของซุปเปอร์สะแตกพี่หยกนะเดี๋ยวเฮาจังไปเฮ็ดกิน
หัวใจหมู
ตามรอยซุปเปอร์สะแตกกันขอบคุณค่ะ